กับข้าวบ้านๆทำง่ายค่ะ เนื้อผัดน้ำมันหอยสูตรเด็ด หมักและผัดยังไงให้เนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำ รสชาติกลมกล่อม
เนื้อริบอายค่ะ สามร้อยสี่สิบกรัมนะ มาเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวหั่นยังไงดีก่อน ชิ้นไม่ต้องหนามากนะคะ แล้วก็อย่าบางจนเกินไป เราก็จะหมักไว้นิดนึงค่ะ จะได้มีรสชาตินิดนึง แล้วเดี๋ยวตัวน้ำมันหอยค่อยใส่ทีหลังนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ พริกไทยป่น น้ำมันงานะคะ แล้วก็เหล้าจีน ขยำขยำนะคะ แล้วก็เคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ แรปด้วยพลาสติกนะคะ แล้วก็แช่ตู้เย็นทิ้งไว้หนึ่งคืนค่ะ หรือว่าถ้าเผื่อใครไม่มีเวลาก็ขอให้หมักทิ้งไว้นะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีเป็นอย่างน้อยค่ะ อันนี้เป็นเนื้อริบอายออสเตรเลียนะคะ เขามีความนุ่มอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องใส่สารปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นนะคะ ถ้าเป็นเนื้อไทยที่ค่อนข้างเหนียวนะคะ เราอาจจะต้องใช้เบกกิ้งโซดาเป็นตัวช่วยให้เขามีความนุ่มขึ้นค่ะ แต่ว่าอันนี้คือไม่ต้องเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ อันนี้ผู้ใช้เป็นน้ำมันหมูค่ะ จากนั้นก็จะใส่กระเทียม กระเทียมสับนะคะ ลงไปเจียว
เราจะเจียวกระเทียมให้เหลืองหอมเลยค่ะ ก่อนที่จะใส่เนื้อลงไปผัด
ตามด้วยหอมใหญ่แล้วก็พริกหยวกนะคะ ใส่ลงไป เนื้อนี่ผัดไม่นานค่ะ แป๊บเดียว เราไม่ต้องการให้สุกเกินไป ถ้าสุกเกินไปมันจะแห้งแข็งกระด้าง กินไม่อร่อยนะคะ เนี่ยผัดไปพอสุกสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เริ่มปรุงรสค่ะ
พริกหยวกใส่สองเม็ดแค่เพื่อเอาสีสันเท่านั้นค่ะ
ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำตาลทรายนิดนึง ใครชอบน้ำขลุกขลิกก็เติมน้ำได้ค่ะ ปูขอพรมน้ำสักช้อนหนึ่งนะคะ จะได้ไม่แห้งจนเกินไป แต่งสีด้วยซีอิ๊วดำค่ะ นิดเดียว เหล้าจีน น้ำมันงาค่ะ แล้วก็ต้นหอมนะคะ แล้วก็พริกแดง แล้วก็ปูใส่ตัวพริกไทยอ่อนลงไปด้วยนะคะ จะได้เคี้ยวอร่อยค่ะ เร่งไฟแรงนะคะ แล้วก็ผัดแป๊บเดียว
ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยโอ้โห สวรรค์รำไรเลยค่ะ หรือว่าจะทำเป็นกับแกล้มก็ได้เหมือนกันนะคะ เข้าท่าเข้าทีดีเหมือนกันสำหรับคนที่ชอบดื่มนะคะ สูตรนี้ทำง่ายนะคะ คนที่เป็นมือใหม่ก็สามารถทำตามได้เลยค่ะ อยากจะให้ทำกับข้าวเมนูอะไรประเภทไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ ถ้าเผื่อปู้ทำได้จะรีบทำให้ทันทีเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามชม ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สุดท้ายก็ขออวยพรให้รวยรวยเฮงเฮงกันทุกๆคนนะคะ โชคดีและสวัสดีค่ะ